พาชม iPhone 13 สีเขียวใหม่นะครับผมและก็ iPhone SE ทั้ง 3 สีเลยจะตรงปกหรือเปล่านะครับ
ไปดูเลยค่ะ
ไป รอบต้นปีที่ผ่านมานะครับ iPhone มีการเปิดตัวทั้ง iPhone สีใหม่แล้วก็ iPhone รุ่นใหม่ด้วย ปีที่แล้วเนี่ย iPhone สีใหม่จะเป็นสีม่วง แต่ปีนี้มาเป็นสีเขียวเขียวเหมือนชุดของน้องกระตังเลยนะครับผม ตอนนี้ตี๋โอก็อยู่กับน้องกระตังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเป็นแบบถ่ายคู่กับ iPhone สีเขียวเลยนะครับไหนๆก็ใส่ชุดสีเขียวมาแล้วนะ
ใช่
โอเค รอบนี้เนี่ยมีการเปิดตัวทั้ง iPhone SE นะครับ ซึ่งเป็น iPhone SE ที่เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับผมมีการอัปเกรดสเปคอะไรมากมายเลย iPhone SE 3 เนี่ยมี3สีนะครับผมส่วน iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 Pro เนี่ยก็เปิดสีใหม่เข้ามาคือสีเขียวนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันว่าเฮ้ยสีเขียวที่ว่าเขียวเนี่ยมันจะเขียวตรงปกหรือเปล่าหลายรอบนะครับที่ Apple มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสีที่อยู่ในภาพของโฆษณา ในหน้าเว็บไซต์สีมันแบบมันจะออกโทนสว่างใช่ไหมแต่พอของจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบมันจะแบบไม่เหมือนในภาพโฆษณาเดี๋ยวเราก็ต้องมาแบบมาบอกทุกคนดูว่าเฮ้ยมันจะตรงไหมเราจะได้แบบแนะนำถูกเดี๋ยวให้น้องกระตังดูเลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ไปโอเค น้องกระตังครับเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยสีของ iPhone 13 กันก่อนดีกว่า
ค่ะ
13 สีเขียว
อื
นี
ม
่
ก็มันก็คล้ายๆสีชมพูนะพื้นผิวข้างหลังแต่ก็เป็นสีเขียว
iPhone 13 เนี่ยจะเป็นพื้นผิวด้านหลังจะเป็นกระจก
มา
ส่วน iPhone 13 Pro ก็จะเป็นพื้นผิวแบบกระจกด้านนะครับผม
ใช่ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสีเขียวในฝั่งของพี่เนี่ยความรู้สึกว่า เขียวมันจะเป็นเขียวแบบไหนเนี่ย เขียวมันเป็นแบบเขียวออกค่อนข้าง
เขียวเข้มเข้ม
เข้มๆเนาะเข้มๆเนาะกับภาพในที่แบบโฆษณาตรงไหม
เขียวแบบ อ๋อเออใช่อันนี้เขาจะแบบสว่างกว่าหน่อยๆ
ตรงกันไหม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูนะครับมาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆอย่าลืมแชร์ไปบอกคนอื่นด้วยแล้วกันนะถ้าสั่งออนไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าเราจะได้เขียวสว่างกว่าเนาะ
ใช่
ของจริงมันออก
อาจจะสว่างกว่านี้
จะเข้มกว่าในภาพ
ใช่
ของโฆษณานะครับผม
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยก็คือเขียวเป็นเขียวแบบเข้มๆนิดนึงเนาะเหมือนเขียวใบเขาเรียกว่า
ใช่
ใบเฟิร์นเข้มๆอ่ะ
เขียวแบบ เขียวป่าไม้ไม่รู้
มันออกเขียวป่าไม้นะ
ไม่รู้เลยเขียวป่าไม้
จะแตกต่างกับชุดของน้องกระตังนะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
พอเอาไปเทียบปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเขียวโทนสว่างเนาะอันนี้จะ
ใช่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 
ดูเขียวเป็นเขียวเข้มไปเลย
ใช่
นะครับ
จะว่าพาสเทลก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่นะครับผม
เนาะ มันเข้มเข้ม
ออกเข้มๆเนาะอันนี้ก็เป็นฝั่งของ iPhone 13 นะครับตัวอลูมิเนียมด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแบบเขียวเข้มด้วยนะครับที่ตรงกระจกรอบเลนส์ก็จะเป็นสีเขียวเข้มด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นกระจกด้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันในฝั่งของตัว iPhone 13 Pro กันบ้าง iPhone 13 Pro เป็นไงบ้าง เขียวอันนี้เขาเรียกว่าเขียว Alpine Green เป็นกระจกสีด้านนะครับดูความเขียวแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เขียวคล้ายๆกันนะหนูว่าแต่ว่าเป็นด้านเฉย
ดู จะคล้ายๆกัน พอมันเป็นด้านแล้วมันจะรู้สึกดูแพงกว่านิดนึง
ๆใช่ดูแพงกว่านิดนึง
มันจะดูหรูหรากว่านิดนึง
แล้วด้วยแบบด้วยความที่ว่าแบบว่าตัวกระจกอ่ะมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายอ่ะ
อะไรที่มันเป็นสีเข้มเนี่ยมันจะเห็นรอยนิ้วมือค่อนข้างชัดอยู่นะซึ่ง iPhone สีเขียว 13 สีเขียวเนี่ยเห็นรอยนิ้วมือค่อนข้างชัดนะครับ
ชัดมากเลยค่ะ
แตกต่างกับฝั่งของ iPhone 13 Pro เนาะ iPhone 13 Pro ด้วยกระจกเป็นด้านอยู่แล้วล่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาแต่มันก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นเขียวที่ดูเท่จะว่าสว่างก็ไม่สว่างจะว่าโทนมืดก็ไม่โทนมืดนะครับผมเดี๋ยวเปรียบเทียบไปดูเลย
ไหน สี อันนี้เหมือนจะทึบๆกว่าหรือเปล่าคะ
ทึบๆกว่า
แล้วก็มันสลับกันด้วยอ่ะตรงเนี้ยเนี่ย detail
ใช่ครับผม
ตรงนี้เป็นด้าน
มาดูที่ขอบด้านข้างของตัวเครื่องของ iPhone 13 Pro นะครับก็จะเป็น stainless steel นะครับผมเขียวเข้มๆนิดนึง
ๆใช่ 13 ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นด้านด้านเป็นสีด้าน
ประมาณนี้ ในความรู้สึกนะลุคอันนี้จะดูเท่ๆนะครับจะดูเท่ๆเป็นลุคเท่แบบเหมือนรักโลกเอ้ยลุคเท่เท่แบบรักโลกนะครับผม
ใช่ <laughs> ดูเย็นๆใช่
รอบกล้องก็จะเป็นแบบสแตนเลสเหมือนกันสีเขียวแบบเดียวกับสีข้างตัวเครื่องเลยเดี๋ยวมาดูเทียบกับสีไฮไลท์ก่อนหน้านี้กันบ้างอันนี้จะดูหวานๆเลยนะ
Sierra Blue หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
Sierra Blue จะดูหวานๆอันนี้ก็จะดูลุคเท่ๆรักโลกรักโลกนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าใครมี Apple Watch สีเขียวเนี่ยน่าจะพอนึกภาพออกว่าเฉดของ Apple Watch น่าจะคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวไปลองพาไปดู Apple Watch สีเขียวอันนี้ Apple Watch สีเขียวนะครับจริงๆตัวนี้จะรู้สึกว่าเข้มกว่าของ iPhone สีเขียวอีกนะครับถ้าดูของ Apple Watch สีเขียวตัวนี้ โอเคสรุปนะในฝั่งของ iPhone 13 สีเขียวเนี่ย จะค่อนข้างโทนเข้มกว่าในภาพโฆษณานะครับส่วนในฝั่งของ iPhone 13 Pro เนี่ยความรู้สึกคือเข้มกว่านิดหน่อยไม่เท่ากับในฝั่งของ iPhone 13 iPhone 13 รู้สึกดูเข้มกว่าเยอะเดี๋ยวไปดูในฝั่งของ iPhone SE ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยสีของ iPhone SE เนี่ยมันจะแตกต่างกับในภาพโฆษณาไหมและมันจะหน้าตาเป็นยังไงปะไปดูกันที่เปิดตัวมาด้วยนะก็คือ iPhone SE เป็น iPhone รุ่นรอบต้นปีนะครับ เขาเปิด iPhone SE 3 มาแล้วก็เปิดมา 3 สี ซึ่งจริงๆแล้วสีทั้ง 3 สีเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นสีใหม่ 2 สีด้วยกันนะครับนั่นก็คือสีนี้นะครับผมเป็นสี Midnight จะออกโทนแบบน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับผม ถ้ามองน้ำเงินปกตินะครับที่อยู่ใน iPhone 13 นะกับ iPhone SE 3 สี Midnight นะครับผมที่เป็นน้ำเงินเข้มๆเลยเนี่ยความแตกต่างก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งสีนะครับผมเป็นสีที่เข้ามาในฝั่งของ iPhone SE เป็นครั้งแรกนะคือสี Starlight นะครับก่อนหน้านั้นจะเป็นสีขาวไอ้ Midnight มันก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี Starlight ของ iPhone SE 3 นะครับผมนี่มันก็เป็นขาวอมแบบนมๆนิดนึงดูแบบจะขาวก็ไม่ขาว
ใช่ ไม่ขาวเลย
มันจะเป็นแบบขาวแบบอมเหลืองนิดนึง
หรือว่าอมชมพูหรือยังไงมันก็ไม่ใช่เนาะ
มันก็ไม่ได้ชมอม
มันบอกไม่ถูกอ่ะ
มันบอกไม่ถูก
มันไม่ใช่สีขาว
มันไม่ใช่เงินชอบสีขาวไหมปกติชอบสีขาวไหม
แบบ ชอบสีขาวแต่ว่าที่ไม่ค่อยใช้สีขาวเพราะว่าชอบความเลอะ
<laughs> และนี้ก็เป็นสี Starlight นะครับเดี๋ยวจะเทียบดูเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนกันเป๊ะเลยไหมในความรู้สึกของน้องกระตัง
หนูว่าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่
ดูที่ขอบข้าง ขอบข้างอันนี้ดูเหมือนไม่แน่ใจด้วยความที่มันเป็นขอบโค้งอ่ะมันเลยแบบดูสว่างกว่านิดหน่อย
อืม ขอบคุณ มัน ใช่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 
อันนี้มันจะดูแบบอมเหลืองกว่านิดนึง แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีเพราะว่าอันนี้มันขอบโค้งมาเลยแบบสะท้อนแสงเยอะกว่าซึ่งถ้าเทียบกับ iPhone 13 Pro นะครับที่เป็นสี silver จะแตกต่างกันชัดเจน Starlight กับ Silver อันนี้จะขาวเลยเนาะ
อันนี้จะ
ขาวดูแบบ อมเหลืองใครดูแล้วสนใจนะตอนนี้มันไม่ได้มีแค่ฝั่งของ Studio 7 นะครับผมในฝั่งของ AIS ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้มาเดินดูแล้วถามราคาแอบถามราคามาให้แล้วด้วยถ้าฝั่งของ iPhone SE เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าเลยนะได้ส่วนลดแบบ 6,500 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องสมัครโปรอะไรเนาะส่วนของ iPhone 13 ซีรีส์เนี่ยได้ส่วนลดสูงสุดถึง 10,000 กับอีก500 บาทนะครับผมใครอยากได้ก็ไปหาช้อปปิ้งเอาก็แล้วกันนะครับเป็นไงวันนี้สีเขียวดูสีเขียวมาแล้วต้องโดนไหมหรือว่ามีความชอบสีไหนบ้างเอ่ย
จริงๆชอบสีม่วงค่ะ
จริงๆชอบสีม่วงปีที่แล้วมีสีม่วงแต่ว่าไม่ได้จัด
อืม ใช่ ไม่ได้จัดซื้อสีชมพูมาแทนเออ
รอบนี้มันไม่มีสีม่วงไงรอบนี้เขาแบบโทนรักโลกไงรักโลกมันแนวสีเขียวแทนนะครับผม
ใช่อืม
วันนี้พามาชมทั้ง iPhone 13 สีเขียว iPhone 13 Pro สีเขียว Alpine Green นะครับผมแล้วก็ iPhone SE เนี่ยมีอยู่2สีที่มาโชว์เนี่ยสีแดงที่นี่ยังไม่มีโชว์นะครับผมที่ได้เห็นไปเนี่ยก็จะเป็นแบบสี
สี Midnight
Midnight เนาะแล้วก็
แล้วก็ Starlight
Starlight ก็จะเห็นของจริงไปนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันตรงปกไม่ตรงปกเราก็จะบรรยายจากภาพที่ตาเราเห็นจริงๆเนาะเผื่อคนอื่นเนี่ยจะได้เป็นแนวทางบางคนแบบอยากซื้อออนไลน์เนี่ยแนะนำว่าให้มาดูที่ร้านค้าก่อนนะครับผมให้มาดูที่แบบในช็อป
ใช่
อย่าง Studio 7เนี่ยหลายๆสาขาก็มีโชว์ให้เห็นแล้วว่าสีของจริงมันเป็นยังไงบ้างเนาะโดนใจหรือเปล่าบางทีเราตั้งใจจะซื้อออนไลน์แล้วเฮ้ยอยากได้สีนี้แต่ของจริงมันอาจจะแบบไม่ตรงปกเนี่ยนะครับผมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยกันละกันวันนี้ขอบคุณน้องกระตังมากเลยที่มาเป็นนางแบบให้พี่นะครับผมนี่ใส่ชุดสีเขียวเข้าธีมเลยนะครับยังไงก็ฝากกด
ขอบคุณพี่เตี๋ยวค่ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ